เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามดึกของ Seven Days to Die ในวันที่สองนั่นเองครับผมวันนี้เราอยู่กันช่วงสี่ทุ่มเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวภารกิจตอนเช้านะครับเราจะต้องเดินไป trader ซึ่งมันห่างประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เมตรนะครับผมก็ถ้าเดินไปก็อยู่ช่วงตรงนี้เลยครับก็ไม่น่าไกลมากแต่ผมเพิ่งเปิด map ดูนะครับอุ้ยเมืองตรงนี้เป็นเมืองที่ใหญ่จัดๆเลยนะถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็สถานที่ก่อสร้างเนี่ยเยอะจัดๆนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับผมยังหา antibiotic ไม่เจอ <laughs> ตอนนี้เนี่ยเชื้อนะครับพุ่งไปที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะฮะ ผมคิดว่าเศษเนื้อเนี่ยผมอาจจะไม่เอาติดตัวแล้วเดี๋ยวผมจะ craft ไปเลยแล้วกันนะครับอะไรที่ craft ได้ก็จะ craft ไปก่อนแล้วกันนะ โอเครู้สึกว่าจะได้แค่หนึ่งอันนะครับ อันเดียวเองนะครับเรียกว่าใช้หกอันออกห้าอันนะครับได้เป็นเนื้อหนึ่งชิ้นอะ ทำไมเป็นงั้นเนี่ยเนื้อหนึ่งชิ้นมันก็ต้องได้หนึ่งชิ้นสิทำไมมันถึงได้น้อยจัง เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูแต้ม skill กันหน่อยแล้วกันว่าเรามีแต้มทั้งหมดสิบสามแต้มแล้วตอนนี้เรียกว่าตีซอมบี้เป็นจนมือเปื่อยเลยครับตอนนี้ <laughs> สิ่งที่ผมอยากจะอัพเลยก็แน่นอนนะฮะอยากจะอัพในเรื่องของกระเป๋าน้ำหนักเนี่ยให้มันเก็บได้มากขึ้นนั่นเองแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ผมก็อยากอัพเหมือนกันเป็นในเรื่องของการหาของนะครับเป็น perk เกี่ยวกับ scavenging perk ก็พวกอารมณ์แบบ Lucky Loot นะครับเราก็จะ loot ของได้ดีขึ้นนะครับผมผมว่า Lucky Loot ก็น่าสนใจนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเราไม่มีความ Lucky Loot เลย <laughs> เราได้แต่ของแบบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็อยากจะอัพไว้สักหนึ่งแต้มแล้วกันนะครับมันอาจจะช่วยให้เราแบบมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นในการ loot ของดีๆนะอ่ะจัดไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัพ skill ในเรื่องของการตีหัวซอมบี้ต่อนะครับเดี๋ยวเราอัพ strength กันก่อนแล้วกัน สองแต้มสามแต้ม อ่ะขั้นสี่เลยแล้วกันแล้วก็อัพตีหัวซอมบี้ฮะ ต้องใช้ strength ขั้นห้าอีกโอเคจัดไป แล้วก็ตีหัวซอมบี้ขั้นสามเอาล่ะเรียบร้อยทีนี้ก็มาอัพที่แบกของบ้างแล้วกันชืบชืบชืบอ้าวอัพได้หมดเลยนะครับเรียบร้อยทีนี้ก็เราก็แบกของได้เต็มทุกช่องแล้วนะครับเราก็ไม่หนักแล้ว โอเคถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เดินทางกันแบบรวดเร็วไปหา trader เรามีเหรียญโทเค็นอยู่ร้อยกว่าเหรียญนะทุกคนไม่รู้ว่าเอาไปใช้ซื้ออะไรได้บ้างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะค่อยๆเดินไปสี่ร้อยกว่าเมตรไม่น่าไกลมากเลยครับอะไรครับผมในที่สุดก็ใกล้จะตีสี่เลยครับเรียกว่าไม่ได้นอนทั้งคืนนะ <laughs> ยืนรอดูว่ามันจะมีซอมบี้ขึ้นมาหรือเปล่าแล้วเราก็เอานี้ปิดไว้ด้วยนะครับอันตรายจะจัดตอนช่วงคืนนะครับโอเคเดี๋ยวเราดับไฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินหน้าตอนเช้าเนี่ยไปที่ trader นะครับเพราะว่าเช้านี้เรามีคิวต้องไป trader ชึบอ่ะเรียบร้อยเอ้ยโอ้โห แล้วพี่อ้วนมารออยู่ด้านล่างเนี่ยนะพี่อ้วน เดี๋ยวนะพี่อ้วนปีนได้ปะเนี่ย เดี๋ยวพี่อ้วน พี่อ้วน <laughs> พี่อ้วนปีนบันไดด้วยโอ้โหชิบหายแล้วไงพี่อ้วนปีนบันได นี่แน่มาดิมาดิอย่าเซจะตกจะตกหรือเปล่าเออเอ้ยมันมึนมันมึนมันติด skill มึนอ่ะเรียบร้อยเออโอ้ยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนอ่ะ โอ้ยโอ้ยล่วง โอ้ยพี่อ้วนล่วงเลย ไปละ ระหว่างเดินไปก็เคลียร์ซอมบี้ไปพลางๆโอ้ยโอ้โหซอมบี้เซ็กซี่เหรอเนี่ย อืมเรียบร้อยเฮ้ยโหพอมี skill การตีมึนเนี่ยทำให้เราแบบว่าตีได้แรงขึ้นเยอะเลยเฮ้ยน้องตายทุกคนน้องตายหยุดหยุดน้องตายหยุดหยุดหยุด เออน้องตาย <laughs> โอ้โห รูทน้องตายเลย นี่มีทั้งหนังนะเราต้องใช้หนังด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปคราฟพวก อุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านนะทุกคนเก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเรียบร้อยเอ้ยนี่ธนูเก็บมาด้วย เอาละไป อุ้ยแต่ว่าใจกลางเมืองตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมก็ไม่เชิงอุตสาหกรรมนะเรียกว่ามีตึกใหญ่นะครับอาจจะเป็นเมืองใหญ่นะครับเหมือนเมืองหลวงเลยอ่ะอ่ะแล้วซอมบี้เอ้ยซอมบี้มาจากไหนเนี่ยฮึบอือนี่แน่ นี่แน่ พอ up skill แล้วเราตีแรงขึ้นเยอะเลยนะครับใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนอันนี้มันเป็นโรงเพาะปลูกอะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะมันมีพืชอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่าอันนี้อ๋ออันนี้คือต้นไม้สีแดงนะครับ แล้วอันนี้อ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นสีม่วงๆอ่ะคืออะไรอ่ะสีม่วงๆสีม่วงๆเป็นหญ้าปกติเหรอไอเราก็นึกว่ามีเมล็ดพันธุ์อะไรให้เราอ่ะโจไม่ใช่นะ เอาละในที่สุดเราก็เจอ trader แล้วนะครับอยู่ใจกลางป่าแถวๆชานเมืองของเรา เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซิว่า คุณลุงประจำ trader เขาจะมีอะไรให้เราแลกบ้างครับผมจัดไป แต่ว่า trader นี่หนาแน่นจัดๆเลยครับผืนด้านนอกเป็นคอนกรีตโอ้โห อ่ะ เอ้ายังเข้าไม่ได้เหรอต้องเข้าได้กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันหกโมงแล้วนี่ อ๋อเพิ่งเปิดนะครับโอ้โหตกใจหมดเลยก็ว่าทำไมดีดเราออกนะครับเพิ่งเปิดเปิดสดๆร้อนๆเลย โธ่ไม่ให้เข้าก็บอกดีๆถีบเราออกมาเฉยเลย เอาละเอาละเอาละถึงเวลาเปิดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกัน อ่าเรียบร้อยไม่น่าจะเตะเราออกแล้วนะปิดประตูด้วย เอาล่ะคุณลุง trader เอ้ยเดี๋ยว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 คุณลุง trader มี ต้นไม้ปลูกนะครับเป็นเบอร์รี่ เราก็โดได้สิอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเขาไปมาโดแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับเอ้าไม่ใช่คุณลุง
We've got the best prices in the wasteland.
ครับเป็นพี่สาว พี่สาว trader ครับวันนี้ผมมาพบกับพี่สาวครั้งแรกพี่สาวพอจะมีอ่างานอะไรให้เราทำหรือเปล่านะครับเป็นการเคลียร์ซอมบี้นะครับ tier หนึ่ง ร้อยห้าสิบแปดเมตรเออเอานี้ดีกว่าชิวๆนะครับใกล้ๆด้วย
We're always looking.
รับมาก่อนละ กัน
Oh, this is a
โอเคแล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถเอาอะไรขายได้บ้างเอ่ย ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเหรียญนะเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างไหมเฮ้ยยายายามียาขายไหม ไม่มี antibiotic ขายเลยครับเราอาจจะตายได้เนี่ยแล้วของแต่ละอย่างก็ค่อนข้างแพงนะอย่างเช่นกระบองช็อตไฟฟ้าเนี่ย สองพัน เรามีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเอากระดูกขาย <laughs> เขาไม่รับซื้อกระดูกครับทุกคน <laughs> ปกติต้องรับซื้อกระดูกสิไม่ไม่รับซื้อกระดูกอ่ะ potato เอาไหม potato อันละ อันละเท่าไหร่เนี่ยขายได้ห้าเหรียญโอเค ขายได้สองเหรียญ <laughs> ไม่ใช่ห้าเหรียญด้วยโอ้โหสองเหรียญเฮ้ยแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเอาตรงๆนะ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบมีโรงนาด้วยอ่ะน่าอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยหรอกเพราะว่าพื้นที่มันเป็นไม้หมดเลยอ่ะโดนทุบแป๊บเดียวก็น่าจะพังโอเคมาถึงพื้นที่ทำภารกิจแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเคลียร์ซอมบี้บ้านหลังนี้กัน จัดไป ดูซิในบ้านนี้จะมีซอมบี้สักกี่ตัว เปิดประตูเข้าไปมันเงียบเกินไปหรือเปล่า ชวบ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโหอยู่ข้างหลังอย่าลุกขึ้นมา อย่าลุกขึ้นมาโอ้ยสองตัวรีบเคลียร์ตัวแรกโอเคตัวที่สองมาตัวที่สองมาเรียบร้อย อ่ะยังไม่ล้มอีก <laughs> ตายยากอุ้ยโอ้โหโดนข่วนทุกวันเป็นเรื่องประจำตัวเอ๊ะเหมือนจะมีอีกตัวอยู่หลังบ้านอ่ะนี่ไงเปิดประตูมา จึง มา เคลียร์ซอมบี้เราเป็นนักจ้างปราบซอมบี้อย่าบอกนะมีจะโอ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วดีนะ ดีนะ ดีนะรู้ทันรู้ทันพวกมึงรู้ทันกูรู้ทันเลยแป๊บนึงออกมาก่อนที่มันแคบเหลือเกิน นี่รู้ทันพวกแกเล่นไม่ซื่อ เล่นไม่ซื่อนี่ไงเล่นไม่ซื่อ คุบแม่งเลยกูว่าแล้วมันต้องมีแบบว่าล่วงหล่นมาจากเพดานหรือว่าออกมาจากข้างๆแน่นอนเฮ้ยมีท้องใต้หลังคาด้วย นี่แหละน่าจะเป็นพื้นที่สุดท้ายในการเคลียร์อยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงมา ปั๊ม แบะเรียบร้อยหมดยังเอ่ย ด้านบนเคลียร์แล้วครับทุกคนเหลือแต่ด้านล่างแหละเอ้ยทางซ้ายเหมือนจะมีจุดแสดงว่าอยู่ข้างบ้าน อ๋อมันอยู่ในโรงรถใช่ไหมน่ะโอเค ในบ้านเคลียร์ละเหลือแต่นอกบ้านนะครับจัดไปเอาล่ะจัดการตัวสุดท้ายโอ้โหไปอยู่ในโรงรถซะงั้น เอาล่ะรู้สึกว่าในนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับตอนแรกนึกว่าตัวสุดท้าย จัดมาเลยไอ้สองตัวนี้ รีบออกมาเลยฉันจะฆ่าพวกแก นี่ไงในนี้มีโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอุ้ยมาจากไหนโอ๊ยมาจากไหนตัวนี้มาจากไหนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มาจากไหนเนี่ยโอ้ยตายเถอะให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะนี่ มาจากไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเราก็นึกว่ามีแค่สองตัวไอ้ตัวที่สามมามาเสือกเฉย นี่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 มา โบะ เอาล่ะเรียบร้อยเคลียร์พื้นที่นะครับโอ้โห เฮ้ย โดนตบทุกวัน เฮ้ย นี่มันกล่องอะไรอะทุกคน เป็น wood crate เป็นกล่องไม้ แต่ว่าลักษณะมันเท่จังเลยอะดูซิว่ามีอะไรข้างในจแวบ เอาว่ะอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นเกาะแขนใช่ไหมโอเค เก็บมาก่อนละกัน เฮ้ย แล้วสมุดแป๊บนึงนะ เดี๋ยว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  ไอ้สมุดพวกนี้เนี่ยเออมันคือสมุดอะไรอะ Combat Health Recovery หนึ่ง Hit Point Every Punch เฮ้ย ดีเหมือนกันนะ โอเค เรียนเลยละกัน แล้วก็ไอ้พวกนี้เราก็ใส่ตัวเลยละกันนะฮะ เป็นเกาะแขนแล้วก็อาวุธ เฮ้ย เดี๋ยวนะเจอ painkiller แล้ว โอเค แต่ว่า painkiller มันไม่ได้ช่วยให้เรา หายจากอาการติดเชื้อนะครับ มันแค่ช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บปวด แล้วก็เพิ่มเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ปุ่มนี้เราสามารถกดได้ปะเนี่ย อ่า เปิดประตูได้ เฮ้ย มีระบบเปิดประตูอัตโนมัติด้วยว่ะ ไอ้เฟี้ยวเลย นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำบ้านหลังนี้มันแข็งแกร่งแล้วอยู่ในนี้เลยได้ปะเนี่ย เออแต่ว่ามันก็เล็กเกินไปนะที่จะอยู่นะ เดี๋ยวดูกล่องพวกนี้ก่อน อ่ะ กล่องนี้มีอะไร เฮ้ย โอ้โห เจอ crossbow ของดี เอาธนูธรรมดาออกไปแล้วกัน ไม่ได้ใช้แล้ว ผมว่า crossbow น่าจะดีกว่าแล้วซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องใช้ material แล้วมันใช้อะไรครับผมอยากจะรู้จัง มันถึงจะซ่อมได้ crossbow อ๋อ ผมอาจจะยังไม่ได้เรียนหรือเปล่านะครับ มันเลยไม่สามารถที่จะ craft หรือว่าซ่อมแซมได้ เอ่อ ก็ไม่เป็นไรนะ เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน มันใช้กับลูกธนูปกติได้ไหม โอเค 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 เดี๋ยวเราค่อย craft ลูก crossbow ใช้ ผมว่ามันน่าจะแรงกว่าธนูทั่วไปนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเอา quest ไปส่งนะครับ เผลอๆก็อาจจะได้ตังค์หน่อยนะ เอาละครับผม quest เสร็จแล้วนะครับผม
You again. Well, that didn't take long.
เขามี reward ให้เราสองอย่างคือ เก้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ โอ้โห เยอะจัดเลยนะ แล้วก็มี แปดร้อย Duke coin ก็คือ Duke คาสิโนนี่แหละ เหรียญ Duke นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเป็นระเบิดสิบลูก โอ้โห ระเบิดไดนาไมต์อะไรอย่างงี้เหรอ ผมอยากใช้ระเบิดอะทุกคน เอาระเบิดมาแล้วกันนะฮะ จัดไปเรียบร้อย เอาล่ะเขามีกระสุน crossbow ขายทุกคน มันขายเท่าไหร่อ่ะ แพ็คห้าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า coin นะครับ ถ้าเกิดซื้อสิบอันน่ะ มันจะได้เท่าไหร่ครับ ลองซื้อดูก่อนนะ อ่ะ เรียบร้อย อ๋อ ได้มาแค่สิบลูกเอง สิบลูก โคตรจะแพง เราก็นึกแบบว่า เจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ย ได้ สามสิบ อัน ไม่ใช่นะในคลังเขามีอยู่ สามสิบ ลูก แล้วผมซื้อมาทำไม สิบ ลูกเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ผมว่า part นี้เราอาจจะได้อยู่ในเมืองแห่งนี้ไปยาวๆหน่อยครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราต้องหายาก่อน ถ้าเรายังหายาไม่เจอผมจะไม่ออกไปไหนแหละ เพราะว่าจุดมุ่งหมายในการเดินทางในเมืองต่อไป เราก็ไม่รู้ว่าเดินไปจะไปเจอเมื่อไหร่นะ เราต้องหายาให้เจอภายในเมืองแห่งนี้ก่อน แล้วก็โอเค ค่อยว่ากันต่อไปว่าเราจะไปไหนฮะ เดี๋ยวนะเจอฝาแฝดลุงอ้วน ฝาแฝดลุงอ้วน โอ้โหแหลกเลย เจอฝาแฝดลุงอ้วนแล้วแหลกเลย มึนดิ มึน นี่มึน มึน มึน ลงไปกอง แล้วก็ทุบซ้ำ ทุบซ้ำ เรียบร้อย ฝาแฝดลุงอ้วน อือ อือ ไม่ล้มอีก โอเค ล้มสักทีเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหมือนจะมีร้านอะไรอะ shooting range อ๋อ สนามยิงปืนนะ เอาดิ มันต้องมีปืนให้เราแล้วครับ ตรงนี้ ไหนๆก็มาแล้ว ยงยาวไว้ก่อน เอาปืนก่อนแล้วกัน ดูสิว่ามันจะเข้ายากหรือเปล่า เพราะปกติมันจะเป็นกระจกนิรภัย ใช่เลยพวกนี้เนี่ย ดูสิ จึบตีไม่เข้าซะงั้น มันล็อกหรือเปล่าตรงนี้เอ้ยไม่ได้ล็อกนี่หว่าเอาล่ะค่อยๆออกมาทีละตัวไอ้พวกนมๆเอามานี่สิ มานี่อยู่ตรงนี้ มาเบอร์อะไรเนี่ยเรดาร์ไม่ทำงานหรือไงไอ้พวกซอมบี้เออ เอออ่ะไม่ไม่ล้มเอ้ยได้อยู่ เอาล่ะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเปิดประตูทิ้งไว้เลย อันตรายฝั่งนี้เอ้ยโอ้โหมันร้านขายปืนโอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยอือโอ้โห เอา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  ทำไมเสียงมันพุ่งพล่านจัง เดี๋ยวผมขอเคลียร์ทีเดียวก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยรู้แบบใจเย็น ข้างในนี้ไม่มี ในนี้ก็ล็อกเดี๋ยวนะพวกแกตีจากตรงไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว หาอยู่ตั้งนานอยู่ตรงนี้สินะ เออออกมานี่ออกมานี่ นี่อ่ะตีไม่โดนนี่อ่ะตีไม่โดนนี่ตีไม่โดนมามาโอเคตายเรียบร้อย มีหนึ่งห้องไง ออกมาเออออกมานี่ ทำเสียงดัง ทำเสียงดังเออหลุดร่วงเลยเอาล่ะมีอะไร เอาค้างเลย เอาล่ะได้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ iron crossbow เอาเอามาสมทบเลยเรียบร้อยถือว่าโชคดีแล้วก็มีอาหารพอดีเลยหิวพอดีเลยกินซะ เอาล่ะร้านปืนนี้เป็นของเราโอ้โห ดูนี่สินะทำไมบนชั้นโชว์เนี่ยมันมีปืนแบบสารพัดมากเลยแต่ว่าถ้าเรา loot เข้าไปเนี่ย <laughs> มันจะไม่มีเยอะแบบนี้แน่นอนอ่ะลองเข้าไปดูซิมีอะไรบ้าง เป็น shotgun part นะครับคือเอามาก็ต้องเอามา craft อีกนะทุกคน ขอปืนแบบสำเร็จรูปเลยได้ไหมตรงนี้มีบ้างไหมเนี่ย ไหนๆก็เข้ามาร้านปืนแล้วถ้าไม่มีปืนเนี่ย โคตรโกรธเลยนะอันนี้คืออะไรอะ magazine เอ้ยดินปืนซะงั้นเฮ้ย ขอปืนได้ไหมมีกระสุน ปืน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  มีไหม อ่าลูกโม่เออลูกโม่ก็ยังดีเฮ้ยแต่ว่าลูกโม่มันใช้กระสุนอันนี้ไหมทุกคนกระสุนเก้ามมหรือเปล่าใช้ปะ อ๋อใช้กระสุนเก้ามมด้วยเอาล่ะทีนี้มันเลย ไก่ น้องไก่ น้องไก่วิ่งผ่านเราก็นึกว่าซอมบี้นะครับโอเคด้านนอกไม่มีซอมบี้ละแต่ประเด็นคือ เสียงไฟทำไมมันแจ๊ดจัง นี่เนี่ย ปิดประตูก่อน โอเคได้ปืนมาหนึ่งอันแล้วทุกคนเป็นลูกโม่ ก็ก็ยังดีนะก็ยังดีที่ได้ปืนครับดีกว่าได้แต่เศษปืน ตรงนี้เราน่าจะค้นหมดหรือยังเอ่ยตรงนี้มีอะไรไหม crossbow เก็บมาชิ้นส่วนปืนจริงๆเราก็อยากจะเอาไปนะเอ้ยผมเอาไปขายได้นะทุกคนเก้าสิบเหรียญเลยอะเอาไปขายดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยจิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มโอ้ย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 มาไงมาไงโอ้ยเดี๋ยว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  เออมายังไงวะเนี่ยโอ้โหตกใจหมดเลย อยู่ดีๆก็เดินมาตีเรา อะโชอุตส่าห์ปิดประตูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าในนี้มันจะมีปืนที่ใช้ได้ก็คือปืนลูกโม่นี่แหละทุกคนที่เหลือก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรจะใช้ได้แล้วมีแต่เศษปืนเฮ้ยเจอตะแกรงกิวแล้วเอาแหละเรียบร้อยที่ทำอาหารของเราที่ตามหามานานแสนนาน ไม่มี cooking pot นะก็ยังไม่เจอ cooking pot อยู่ดีฮะทุกคน ตกใจหมดเลยนึกว่าได้ปืน เอ เค กลายเป็นว่าได้สมุด craft ปืน เอ เค ตกใจหมดเลยนึกว่าเฮ้ยได้ปืน เอ เค ซะแล้วไม่ใช่นะโอ้โหได้เป็นสมุด craft แต่ก็โอเคนะอย่างน้อยปลดล็อกการ craft ไว้ก่อนอนาคตอาจจะได้ craft ไม่รู้ตอนไหนแหละ โอ้ยหลังร้านมีเป้ายิงด้วยครับทุกคน เดี๋ยวนะมีใครมาลืมปืนไว้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ขอสักอันสองอันได้ไหมอันนี้คืออะไรอะ Rocket Launcher Part เหมือนส่วนประกอบของที่ยิงบาซูก้าป่ะแต่ว่าเราเอาไปขายแล้วกันเก็บไปขายก่อน เฮ้ยตู้ยา <laughs> ตู้ยาที่เราหามานานจะมี antibiotic หรือเปล่านะครับผมมาลองดูกันชวบ <laughs> รู้สึกว่าตรงนี้จะมีร้านปืนอีกหนึ่งร้านนะทุกคนเอาไหนๆก็มาแล้ว ก็ไปดูเลยแล้วกันนะฮะ ยงยาไม่ต้องหาแล้วหาอาวุธป้องกันตัวก่อนแล้วตรงนี้ออกยังไงเนี่ยโอ๊ย เสียงอะไรอะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ้ยออกยังไง ออกยังไง ชึบโอ้โหนี่นี่โอ้โหนี่คือประสบการณ์ การเล่นมากกว่าพันชั่วโมง <laughs> ออกมาแบบทันการไม่งั้นโดนข่วนหลังแน่นอน <laughs> โอ้โห เกือบไป ไอ้ซอมบี้นี่แน่ตรงนี้ก็มีร้านปืนอีกหนึ่งร้านเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเอาประตูล็อกซะงั้น เฮ้ยแต่ว่าในนี้น่าจะได้เรื่องกว่าร้านเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันเป็นที่ศูนย์ฝึกซ้อมยิงปืนแต่ว่านี้น่าจะเป็นร้านปืนโดยเฉพาะเลยอะ รู้สึกว่าหลังร้านก็จะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าต้องตีประตูด้านหน้าเข้านั่นแหละทุกคน ประเด็นคืออยู่ดีๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม <laughs> แปรปรวนทันใดนะฮะแล้วสักพักก็อังกอร์ก็ออกมา <laughs> บ้าบเข้าให้เรียบร้อยตายยังตายยังสนิทยัง สนิทแล้วโอเค ถ้าเราจะเข้านะทุกคนก็จะเป็นจะต้องทุบแหละ แต่น่าจะทุบไม่นานนะครับสามร้อยเองชิวๆนะครับได้อยู่ ด้านในมีคนอยู่มีเจ้าของร้านเดี๋ยวเจ้าของร้านเปิดให้นะครับ <laughs> ใจเย็นโอ้โหตัวใหญ่ ออกมาสองตัวเลยเป็นตัวคานหนึ่งกระโจนหนึ่งตัวเดี๋ยวนะแล้วอยู่ดีๆแดดก็ออกมึงเอายังไงเนี่ยสภาพอากาศในเกมนี้ <laughs> บทจะครึ้มก็ครึ้มบทจะสว่างก็สว่างไอ้ด้วนเออไอ้ด้วน drop ให้เราครับไอ้ด้วน drop ให้เรา เฮ้ยเจอค้อนว่ะทุกคน นี่เป็นสิ่งของที่เอาไว้อัปเกรดได้นะโอเคดีเลย ไปละดีนี่ต้องเปิดไฟแล้วทุกคนมันต้องรูทจังหวะนี้ต้องรูทมีมีตู้นิรภัยล็อกไหมล็อกตามสภาพ <laughs> ประตูนี้ล็อกไหมไม่ล็อกอ่า very good แต่ขอดูตรงนี้ก่อนนี่คือกระเป๋าปืนจัดไป แวบเอาอ่ะไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่อันเนี้ยทุกคนมันเป็น mod อะไรอ่ะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็น mod นะครับ เอาไปใส่ในครับใช่ไหมโอเคงั้นเรามีครับอยู่เอาไปใส่ในครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเอาอันนี้มาใส่ในตัวครับของเราใส่ได้ไหมเนี่ย modify mod เอานี้ใส่เข้าไปชึบอ่าเรียกว่าตีแรงขึ้น หนึ่งจุดสี่ power attack หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ block damage หนึ่งจุดสอง นะครับอ่ะช่วยได้นิดนึงก็ยังช่วยนะ แล้วก็ในส่วนของตู้นิรภัยอันนี้ขี้เกียจตีชิบเป่งเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เออห้าพัน ขอบายได้ไหมทุกคนแม่งแม่งหนักเกินว่ะห้าพันเนี่ยดูเกินเนี่ย ห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  รู้สึกว่า mod มันจะมีความสมจริงขึ้นนะทุกคนทุกคนสังเกตที่ wooden club ผมดีๆทุกคนลองสังเกตดีๆเฮ้ยในซีซั่นนี้เนี่ยในอัลฟานี้มันมีการอัปเดตของแต่งเข้ามาแบบนี้ด้วยเหรอผมเพิ่งสังเกตนะ ทุกคนดูดีๆดิ มันมีหนามเข้ามาครับทุกคนเฮ้ยเฟี้ยวจัดถ้าเกิดผมเอาออกอะหนามมันก็จะหายไปใช่ไหมเนี่ยเอาออกแล้วหนามมันหายเอาใส่แล้วหนามมันมาเฮ้ย มันเพิ่งมีหรือว่ามันมีมานานแล้วทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเพิ่งมีนะเออเฟี้ยวมากเลยอะชอบจัดคนงานกำลังหลับไหลอยู่ ยิงหัวแม่งเลยโอ้ยเออสามตัวโอ้ยสี่ตัว อืมทีละตัวแล้วกันมา นี่ wooden club อันใหม่ wooden club อันใหม่เติมหนามเข้าไปให้แรงกว่าเดิม ยิงด้วยระยะหวังผลโบ๊ะเขาให้เรียบร้อย ตายเป็นซากอ้อยข้างในนี้มีอะไรไหมเนี่ยอ้าวยังมีอีกหนึ่งอะ นี่ ยังเหลืออยู่อีกหนึ่ง เอาล่ะข้างในนี้มีให้รูทอยู่ประมาณหนึ่งกล่องสองกล่องแล้วก็สามกล่องตรงกลางสี่กล่องด้านริมโอเคเดี๋ยวดูกล่องใหญ่ล็อกอีกแล้ว เฮ้ย reinforced chest มันล็อกนะทุกคน ถ้าเราทุบอุ้ยเจ็ดพันเลยเหรอเย็ดแค่ โอ้โหหนีตู้เซฟจาก ห้าพัน มาเจอ เจ็ดพัน แสดงว่ากล่องนี้ต้องดีมากครับทุกคนแต่ว่ามัน unlock ได้นะต้องมี lockpick นะทุกคน lockpick lockpick เราสามารถ craft ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเราต้องมี skill The Great Heist ก่อนอ๋อ skill lockpick มันจะทำให้เรามีโอกาส lockpick สำเร็จได้มากขึ้นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่มีตัว lockpick ไงหรือว่ากุญแจปลดล็อกอะ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะ lockpick ได้ มีอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทุบไปทุกคน เจ็ดพัน โอ้โหหนี ห้าพัน มาเจอ เจ็ดพัน อะไรกันครับแน่ งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อตรงที่เราอยู่นะมันจะมีสองกล่อง เดี๋ยวผมแคปรูปไปก่อนแล้วกันอ่ะแคปรูปไปก่อน จัดไปให้หมดเลยไหนๆก็มาแล้วไอ้กล่องนี้มันเป็นแบบกล่อง reinforce เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับไม่มีแรงจะทุบไปทุกคน ตอนนี้ข้าวจะกินยังไม่ค่อยมีเลยอ่ะกองนี้มีอะไรไหมโอ้โหนี่มันกองคลังแสงเอาล่ะดื่มน้ำก่อนเลยครับรู้สึกว่ากระหายน้ำจัดๆแล้วช่วงนี้ โอเคข้าวก็หิวนะเดี๋ยวเราต้องไปแวะร้านขายข้าวด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปแวะร้านขายอาหารแล้วกันเพราะว่าเราหิวข้าวแล้วอาจจะต้องรูทก่อนที่จะไปพักผ่อนในวันนี้เฮ้ยแต่ว่าเรามีตะแกรงย่างทุกคนเราอาจจะมาทำเรียกว่า meat grill ได้นะทุกคน <laughs> ฮ่าเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าเราต้องมี skill Master Chef นะครับ Master Chef นะครับเราสามารถอัพได้แล้วนะครับทุกคนอัพเวลหนึ่งเราสามารถทำอะไรกินได้บ้างเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ Unlock Basic อย่างเช่นเบคอนกับไข่แล้วก็เนื้อต้มเนื้อ grill เอ้ยได้อยู่หนึ่งแต้มเอาล่ะปลดล็อกเลยละกันงั้นวันนี้เราอาจจะไป grill เนื้อกินก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปหาอาหารกระป๋องกินนะเพราะว่าน่าจะหาไม่เจอแล้วครับเอาละขายของเรียบร้อยตอนนี้ก็ได้ตังมา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับเรียกว่าเก็บออมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาซื้อของที่จำเป็นในอนาคตแล้วกันว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นจะซื้ออะไรนะรู้สึกว่าจะมีซอมบี้มาตี trader นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์ให้แล้วกันพี่สาว trader เราจะได้ไม่ปวดหัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจัดให้ฮะ อยู่ไหนวะซอมบี้ อ่าตรงนี้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่สาว ผมมีไดนาไมต์ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องจุดก่อนหรือเปล่าอ๋อจุดจุดก่อนแล้วโอ้ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดีก่อนโอ้คือปึ๊บปึ๊บ อ๋อมันต้องจุดก่อน จุดก่อนแล้วก็ปาแบบแรงๆไปที่ซอมบี้เป็นยังไงเออเรียบร้อยโอ้โหใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยทำไมเอา ซอมบี้ไม่ตายด้วย <laughs> ไม่แรงจริงนี่หว่า โอเคเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สามทุ่มครึ่งแล้วโอ้ยเจอน้องต่ายพอดีนี่ขอเนื้อน้องต่ายละกัน มา แล้วประเด็นคือจะสี่ทุ่มแล้วไงชิบหายแล้วกู เดี๋ยวได้อย่าพึ่ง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 หลอนกันผมขึ้นบนนี้ได้ปะเนี่ย เอาแล้วแล้วกลางคืนแล้วด้วย จริงๆแล้วอยากจะขึ้นแท้งบนนี้เลยนะ แต่ว่าต้องใช้ไม้เยอะทุกคนมีไม้เหลือไหมล่ะถ้าทุบไม้ซอมบี้จะได้ยินไหมถ้าซอมบี้ไม่ได้ยินเนี่ยผมว่าเราเราขึ้นไปอยู่บนแท้งได้นะคืนนี้ทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน สี่ทุ่มแล้วไงปกติไม่เคยทะเลถลายขนาดนี้มาก่อนเลย เอาโอ้โหแล้ว ล้มซะแรง ชิบหายแล้วโอ๊ยตรงนู้นมีสองตัวโอเคย่องได้อยู่ผมจะขึ้นแท้งเนี้ยไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะจะพยายาม มองดูรอบๆอย่าเพิ่งมานะซอมบี้ทุกคน ทุกคนบอกเลยว่ามันมืดมากตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะผมจะขึ้นตรงนี้ให้ได้ โอเคไปละ ไปละ ไปละพึบถึงเปล่าเอ๋ยได้อยู่ได้อยู่ชืบอ่าเรียบร้อย เอ้ยข้างบนนี้ไม่น่ามีนะทุกคนนะ อ่าเอ้ยแล้วมันจะหักไหมเนี่ยข้างในนี้เนี่ย โอ้โห แม่งเสียวจัดหักไหมเนี่ย เออมันจะหักไหมครับทุกคน อุ้ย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 กูว่าแล้วมึงต้องมึงต้องดักควาย <laughs> กูว่าแล้วโอเคไหนๆเราก็ขึ้นมาได้แล้ว โอ้รอดเลยครับโอ้โหแต่ว่าจริงๆเราอยู่ข้างในก็ได้นะทุกคนตรงนี้มันไม่หักนะฮะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ ผมได้ยินเสียงซอมบี้มันทุบอยู่ด้านล่างเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยทุกคนอะเอาแคมป์ไฟวางตรงนี้เลยจัดไปจุดไฟแล้วก็ย่างแบบชิวๆเลยละกันนะจังหวะนี้ โอเค เอาล่ะ เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยคืนนี้ โอเคเราสามารถย่างเนื้อนี้ได้ใช่ไหมเนี่ยเขาบอกเราไม่มี resource พอที่จะ craft what ไม่มีได้ยังไงเราก็มีทั้งหมดยี่สิบอันแล้วนะทุกคนเราก็น่าจะ craft ได้แล้วสิอ๋อได้ได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้มันบั๊กกันทุกคน <laughs> ตกใจหมดเลย craft มาเลยสี่อันอยากจะกินเนื้อย่างใจจะขาดนะฮะแล้วก็ potato อ่ะเราสามารถทำมันฝรั่งเผาได้ด้วยอ่ะจัดไป craft ให้หมดวันนี้เป็นพ่อครัวหนึ่งวัน โอเคได้เนื้อมาสองก้อนเดี๋ยวเรามานั่งกินกันให้ฉ่ำทุกคนตอนนี้ความหิวของเราดูสิเท่าไหร่แล้วเอ่ย อาหารของเรา สิบแปดทับหนึ่งร้อย โอ้อย่างต่ำไปละกินเพื่อความอร่อยแล้วก็อิ่มนะตอนนี้แต่ว่ามันเพิ่มไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะต้องไปหาอาหารที่มันอิ่มมากกว่านี้นะครับเรียกว่ากินประทังชีวิตไปก่อนคืนนี้แล้วกันเพราะว่ามีเท่านี้แหละ อ่ะยัดก็ไปเลยเรียบร้อย เอาล่ะเป็นไงเอ่ยดูซิว่าตอนนี้ค่าอาหารเริ่มดีขึ้นนะครับทุกคนเริ่มมาเป็น สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วแล้วก็ค่าน้ำเริ่มดีขึ้น โอ้ตอนแรกแบบอดอยากจะเป็นจะตายนะตอนนี้ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาก็อยู่แบบอารมณ์แบบชิลๆนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันทำให้เราลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ stamina ทุกคนเราต้องหา antibiotic แบบโดยด่วนเลยนะถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย อาจจะตายแน่นอนตรงนี้ <laughs> เฮ้ยข้างบนนี้มีกระเป๋าด้วยว่ะ มีอะไรไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะมันคือ cornmeal เฮ้ย cornmeal นี่น่าจะมาทำอาหารได้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูรอบๆก่อนมีอะไรให้เรารู้อีกไหม นี่ไงเราสามารถทำอันนี้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีน้ำก่อน <laughs> สุดท้ายเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยสำคัญมากเลยเรายังไม่มีเลยอ่ะผมว่าเราต้องไปหาน้ำแล้วทุกคนไม่งั้นนี่เราจะอดน้ำตาย เอาละครับผมก็เดี๋ยว part นี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Seven Days to Die ใน part ที่สองนะครับผมวันนี้วันที่สี่แล้วแล้วก็เรายังหายา antibiotic ไม่เจอนะเดี๋ยวเราต้องไปหายาต้านไวรัสทุกคนมันถึงจะทำให้เราหายขาดได้สิ่งเดียวที่เราไม่เรามีชีวิตอยู่ได้ก็คือ antibiotic นะครับจำไว้พรุ่งนี้เราต้องออกไปหาให้ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็วันถัดไปถ้าไม่ได้อีกก็วันถัดไปอีกวันครับจนกว่าเราจะกลายร่างนั่นเองเอาละครับผม part นี้ก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่อง Big Boss What the Fuck ด้วยนะครับและวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย